สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอวิธีการผสมน้ำนะครับ น้ำผึ้งและก็ลาวาเข้าไปด้วยกันนะครับ แล้วเราก็จะได้บล็อกแบบพิเศษมาแบบนี้เนาะแต่ถ้า ใครขี้เกียจมายืนจุ่มนะครับ แบบเราอยากได้บล็อกเยอะๆใช่ไหมเราก็มายืนจุ่มนะครับมาขุดแบบเนี้ย บางคนบอกโอ้ไม่ไหวพี่ มันช้านะครับมันช้าแล้วก็ขี้เกียจด้วยนะครับไม่อยากขุดนะ เราก็มีวิธีทำให้มันฟาร์มเป็นฟาร์มอัตโนมัติได้นะครับโดยการที่ เราจะใช้สปริงนะครับทุกคนครับสปริงเนี่ยมันสามารถใช้ผลักบล็อกนะครับให้พุ่งไปทางไหนก็ได้เนาะ แบบ ทางหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างตัวอย่างนะครับพี่กดตรงนี้นะครับมันก็จะดันเห็นไหมบล็อกพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าระหว่างที่มันสไลด์ไปนะครับทุกคนครับ มีแบบหินอะไรวางอยู่แบบนี้นะทุกคนนะ พี่จะให้ดูนะครับมันก็จะสไลด์แล้วก็ไปต่อกันเห็นไหมเป็นแถวยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหม ปึ๊บเห็นไหม มันก็จะต่อกันนะครับเป็นแถวยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ แปลวเข้าไปเห็นไหมทุกคนมันก็จะมาต่อกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราวางไว้ด้านหน้านะครับ สูงสุดได้3บล็อกสำหรับสปริงแบบธรรมดานะทุกคนนะ นี่นะครับ3บล็อกนะครับต่อกันวางข้างหน้าสปริงนะครับแล้วพี่กดถีบออกไปนะครับเห็นไหมมันก็จะเลื่อนไปเลยนะครับทั้ง3บล็อกเลยเห็นไหมครับ ทั้ง3บล็อกเลยแต่ถ้าเกิดว่านะทุกคนนะ ระหว่างที่มันเลื่อนไปมันดันมีอะไรขวางอยู่แบบนี้นะครับมีอะไรขวางอยู่แบบนี้ แล้วเรามีบล็อกที่วางอยู่ด้วยกันเกิน2บล็อกขึ้นไปนะครับ แล้วเราสั่งเลื่อนไปนะทุกคนนะปุ๊บ เห็นไหม มันจะกระแทกแล้วก็จะแตกออกมาบล็อกหนึ่งครับมันจะกระแทกแล้วแตกออกมาบล็อกหนึ่งนะครับ หรืออย่างพี่ส่งไป3บล็อกนะครับพี่ส่งไป3บล็อก ปิ้วเข้าไปนะครับเห็นไหมมันก็จะแตกออกมาบล็อกหนึ่งครับมันก็จะติดอยู่ตรงนี้แค่2บล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำให้มันแบบหลอมรวมกัน2บล็อกขึ้นไปนะครับแล้วก็ยิงเด้งเข้าไปแบบนี้ได้นะครับมันก็จะทำให้ตัวบล็อกตัวนี้แตกกระจายออกมาแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือประโยชน์ของการขุดบล็อกด้วยสปริงนะครับด้วยการขุดบล็อกด้วยสปริงเพราะฉะนั้นเราจะมาลองทำนะครับทุกคนครับ ว่าเราจะสามารถ ทำให้เกิดวงจรอัตโนมัติได้ยังไงบ้างนะทุกคน อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะวางสปริงไว้ตรงนี้นะทุกคนนะเพราะว่า ตัวของ น้ำกับลาวานะครับมันจะมาผสมกันตรงกลางตรงนี้เนาะ สปริงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ พี่ก็จะวางสปริงไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับเราก็จะเอาเซ็นเซอร์วางไว้นะครับ เพื่อใช้ตรวจนะครับว่าข้างล่างนี้มันกลายเป็นบล็อกที่เราต้องการหรือยังนะครับเราก็เอาบล็อก curse ใส่เข้าไปเนาะ พอเราจะผสมน้ำกับลาวานะครับ แบบนี้เนาะแล้วก็เช็คระยะแค่บล็อกเดียวพอนะครับก็คือตรงกลางตรงนี้นะครับ แบบนี้เราก็จะได้บล็อก curse ออกมาตรงนี้ละ เสร็จแล้วเราอาจจะต่อเส้นทางออกมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะยิงมาตรงนี้แล้วถ้าสมมุติเราเอาอะไรกั้นตรงเนี้ยมันก็จะมาชนตรงนี้แล้วก็มาหยุดตรงนี้นะครับแต่ว่า มันจะได้แค่บล็อกเดียวนะทุกคนนะมันจะได้แค่บล็อกเดียวนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือต้องทำให้มันมี2บล็อกเรียงต่อกันนะทุกคนนะ2บล็อกเรียงต่อกันนะครับ หลักการง่ายๆเลยนะพี่ ก็จะสามารถ วาง curse นะครับทุกคนครับ เอาไว้ดักจับมา1อันนะครับแบบนี้เนาะ พอมันมาชนตรงนี้ปุ๊บ ด้านนี้มันก็จะกลายเป็น1บล็อกโดยที่มีตัวนี้วางอยู่แล้วครับพอมันยิงมาเพิ่มอีก1บล็อกฝั่งนี้มันจะกลายเป็น2บล็อกทันทีนะครับโดยที่ ฝั่งตรงข้ามด้านนี้นะครับพี่ก็จะเอาสปริงวางไว้อีกอันหนึ่งนะครับมันก็จะยัน กลับเข้ามาหาด้านนี้ได้นะครับมันก็จะยันกันไปยันกันมาได้เนาะโดยที่เราก็จะต้องมีเซ็นเซอร์ใช่ไหมทุกคน มาตรวจจับตรงนี้หน่อยครับว่ามันควรจะยันตั้งแต่เมื่อไหร่นะก็คือเราจะยันตอนที่มันมี2บล็อกนะครับยันตอนที่มันมี2บล็อกนะถ้ามีบล็อกเดียวเราไม่ยันนะครับถ้ามีบล็อกเดียวเราไม่ยันแบบนี้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วเราก็จะต่อ กระแสไฟนะครับจากเซ็นเซอร์นะครับ ให้เข้าไปหา ตัวของสปริงนะครับ เราก็ต้องมีตัวโค้งงอนะครับ ก็คือเอา divider วางไว้ตรงข้างหลังแบบนี้นะครับปล่อยสายลงมานะครับ แล้วก็เอาตัวนี้เข้าตูดนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนด้านบนที่ก็วางเป็น beamer นะครับอ้อมไปแบบนี้เนาะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับมีเข้าตูด1อันนะครับเสร็จแล้วก็ มี beamer ชี้ไปด้านหน้า1ตัวนะครับ ชี้มาตรงนี้เนาะเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็น divider นะครับมารับนะครับ แล้วก็ชี้ลงแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือง่ายๆเลยถ้าด้านนี้มันเจอ curse ครับ มันก็แสดงว่ามันมี2บล็อกแล้วมันก็จะดีดเข้ามานะครับส่วนด้านนี้เนี่ย พอมันเจอนะครับ curse เมื่อไหร่มันก็จะดีดออกมาครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนการเล่นปิงปองนะทุกคนนะที่ตีโต้กันไปโต้กันมานะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะลอง ใส่ตัวของลาวากับน้ำลงไปดูนะครับ เราต้องใส่น้ำด้านขวานะครับอันที่แรงกว่าอยู่ด้านขวานะเสร็จแล้วด้านซ้ายนะครับใส่ลาวาลงไปนะครับ มาดูนะครับนี่เห็นไหมเสร็จแล้วมันก็จะดีดครับ สังเกตนะครับพอมันมี2บล็อกเมื่อไหร่มันก็จะดีดครับแต่ว่าตัวบล็อกมันก็จะกระเด็นออกมารอบๆนะครับทุกคน มันก็จะกระเด็นออกมารอบๆ ถ้าใครไม่คิดอะไรจะใช้วิธีเดินเก็บเอาก็ได้นะเนี่ยแล้วก็เดินไปไล่เก็บนะครับที่มันกระเด็นออกมานะครับอันนี้ก็คือเสร็จละก็เป็นเครื่องแบบผลิตบล็อกอัตโนมัตินะครับโดยการใช้สปริง2ตัวผลักกันไปมาแบบนี้นะครับ บล็อกส่วนใหญ่มันจะกระเด็นออกมาด้านหน้าพอดีนะครับแต่ว่าความจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะทุกคนนะเวลาไปใช้จริงบางทีมันก็จะกระเด็นไปเรื่อยนะครับอยากจะกระเด็นตรงไหนก็กระเด็นนะครับเห็นไหมกระเด็นตกไปด้านนอกก็มีนะครับแต่ว่าเราก็จะมีวิธีการอยู่นะครับทุกคนครับว่าเอ๊ะ ถ้าเราอยากให้มันแบบ เก็บอัตโนมัติให้เรานะครับเราจะทำยังไงดีนะพี่ก็จะต่อบล็อกออกมาแบบนี้นะครับต่อบล็อกออกมาแบบนี้ เอากว้างๆหน่อยนะทุกคนนะกะว่าแบบให้มันกระเด็นมาไม่ถึงอ่ะดูระยะการกระเด็นนะครับดูระยะการกระเด็นพี่บอกเลยว่าจากที่พี่ทดสอบมาเนี่ย เมื่อก่อนนะถ้าเป็นเวอร์ชันเดิมนะครับเวลามันมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะ drop ลงข้างล่างอ่ะแต่ว่าเขาทำให้มันกระเด็นขึ้นข้างบนตอนนี้มันพุ่งแบบทะลุทะลวงอะไรไปหมดเลยนะทุกคนต่อให้เราเอาทำบล็อกมาล้อมรอบไว้เอาโดมรอบรอบไว้นะครับมันก็จะกระเด็นออกมาข้างนอกทะลุโดมอยู่ดีนะเนี่ยเห็นไหมมันทะลุออกมาได้นะครับตอนจังหวะที่มันฟิวเนี่ยมันทะลุทะลวงหมดเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะวางพื้นที่ ออกไปกว้างๆนิดนึงนะครับออกไปกว้างๆนิดนึงที่บอกเลยว่า กว้างเท่าไหร่ได้ก็ดีนะครับเผื่อที่ไว้นะครับประมาณแบบนี้นะ เสร็จแล้วพี่ก็จะขุดนะครับทุกคนครับ ขุด ไปรอบๆนะครับขุดไปรอบๆนี้เราทุกคนเนาะเสร็จแล้วเราก็วางน้ำครับวางน้ำไว้รอบๆครับ ง่ายๆเลยนะ คือน้ำตอนนี้ มันเป็น Infinity ไม่ได้นะครับตอนที่มันอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.2 ใหม่ๆยังทำได้อยู่นะทุกคนนะแต่ว่าพอมันแบบ รู้สึกว่าทะเลมัน bug นะครับ ทะเลมันแบบเป็นเงาดำอะไรสักอย่างสุดท้ายเนี่ย ตอนนี้มันก็เลย เหมือนโดนเอาออกไปก่อนนะทุกคนนะแล้วไม่รู้ว่ามันจะได้กลับมาหรือเปล่านะครับการที่ เราเอาน้ำจะวางให้มันเป็น infinity ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ เดี๋ยวนี้น้ำก็จะกลายเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่หายากแล้วนะ น้ำก็จะกลายเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่หายากละโอเคครับพอเราขุดได้แบบนี้แล้วนะทุกคนนะแล้วก็ขุดลงไปต่ออีกชั้นหนึ่งครับ ถ้ามันยังไม่เต็มอีกเราก็ขุดไปอีกครับถ้ายังไม่เต็มอีกก็ขุดไปอีก ความจริงแล้วถ้าเราไม่อยากเสียบล็อกน้ำเราสามารถขุดไอ้บล็อกตรงปลายตรงนี้ได้นะครับน้ำมันก็จะไหลต่อเองเนาะ พอเราขุดมาจนเต็มแบบนี้แล้วนะครับทุกคนครับ ที่เหลือเราก็แค่วางกรวยเนาะวางกรวยดูด ซึ่งมันจะไหลมาตรงกลางตรงนี้นะครับทุกคนครับพี่ก็จะวางกรวยดูดนะครับ ไปทางด้านนี้นะทุกคนนะ เราก็อาจจะขุดไปอย่างนี้นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ วางให้มัน หันหน้าไปนะ อาจจะเอาก้อนหินวางไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็แปะอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันหัน หน้ามาด้านนี้นะครับ แล้วเราก็จะต่อสายออกมานะทุกคนนะ เดี๋ยวเราต่อท่อออกมานะครับ แล้วก็เอากล่องมาเก็บตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยถ้ามันกระเด็นลงไปในน้ำเมื่อไหร่ นะทุกคนนะ มันก็จะถูกดูดเข้าไปรวมกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็ สามารถปลดปล่อยน้ำออกไปได้เลยนะ ปลดปล่อยน้ำออกไปได้เลย ไม่ว่ามันจะกระเด็นไปตรงไหนนะครับ ถ้ามันไม่ค้างอยู่ข้างบน นะ ถ้ามันไม่ถึงขนาดว่าแม่นว่ากระเด้งมาแล้วมาค้างอยู่ข้างบนวงจรนะครับ ยังไงมันก็ต้องตกลงไปในน้ำแล้วก็ถูกดูดอยู่ดีนะโดยที่พื้นที่เราทำกว้างอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย แล้วมันก็จะไหลมารวมกันตรงนี้เองเนี่ย โอ้โห เนี่ยเยอะมากครับทุกคนครับ แป๊บเดียวได้ 64 บล็อกแล้วเห็นไหม เนี่ยดูมันขึ้นแบบ เร็วมากเลยต่อวินาทีเลยครับ วินาทีละ1บล็อกเลยนะ วินาทีละ1บล็อกได้เลยครับ จริงๆแล้วมันน่าจะอยู่ในแบบ ใน hopper เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะ แต่ว่าสังเกตว่าบางทีมันกระเด้งแล้วก็เข้าไปในลาวานะ มันก็จะถูกเผาไหม้ทิ้งไปนะครับ มันก็จะแบบ ก็เสียสูญเสียบ้าง แต่ว่ามันก็เร็วอยู่ครับ มันก็คงสูญเสียบ้างนะ เราอาจจะเก็บได้ไม่ครบทุกเม็ดหรอกนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยอย่างเงี้ย มันก็ยังถือว่าเร็วอยู่นะ ถือว่าเร็วดีอยู่นะครับ เนี่ยมาดูครับเนี่ย หนึ่งกองกับอีกครึ่งหนึ่งแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวก็ขึ้นมาประมาณนี้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถใช้แบบวาง 3-4 กองในเตาเผาอันเดียวได้สบายๆเลยนะ สบายๆเลย โดยที่ตรงเนี้ยเราสามารถแบบ ต่อเข้าไปในเตาเผาเรายังได้เลยนะครับ ทุกคนครับ เนี่ยแล้วเราก็ต่อตรงลงมาแค่นี้เองนะทุกคนนะเนี่ยไอ้นี่ก็วางชิดเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องเปลืองท่อนะครับ นี่เห็นไหม พอเข้าไปดูเห็นไหมครับ มันก็จะวาง เข้ามาข้างในอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างรวดเร็ว นี่นะครับเห็นไหมตอนนี้เข้ามาแบบกองนึงกับอีกเกือบจะถึงอีกกองนึงละทุกคน แบบเร็วมากเร็วมาก แต่บางคนอาจจะบอกว่าพี่ถ้ามันทำงานตลอดเวลาอย่างเงี้ยเซิร์ฟเวอร์ lag แน่นอนนะครับเซิร์ฟเวอร์ lag แน่นอนเราสามารถทำสวิตช์ปิดเปิดมันได้ไหมนะครับ วิธีการก็ง่ายมาก นะทุกคนเราก็ทำแขนกลนะครับแขนกลแบบปิดได้แบบเนี้ยนะเอาไว้สองข้างนะครับ ไว้สองข้าง เอาวางชิดเลยนะทุกคนนะวางชิดตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่า เราต้องวางก่อนที่จะวางน้ำเนาะต้องวางก่อนที่จะวางน้ำนะครับเอาพี่ปิดน้ำก่อนนะครับ เนี่ยเราต้องหันมาแบบนี้นะทุกคนนะแล้วก็วางชิดไว้แบบนี้นะครับ ลาวาใช้เสร็จควรเก็บใส่กระเป๋าให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะชอบ เดี๋ยวเราไปเผลอวางก็จะไหม้อุปกรณ์เรานะอ่ะทีนี้เราก็ค่อยมาโยงสายนะครับตัวของแขนกลนะครับ เพื่อให้มันเข้าไปใน สวิตช์เรานะง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใครจะวางสายอ้อมหลังแบบพี่ให้มันเอี้ยวกันกับไอตัวเซนเซอร์ตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวมันไปโดนกันนะครับ เดี๋ยวมันไปเข้าผิดที่นะครับ เนี่ยพี่ก็เอามันอ้อมมาด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เนี่ย เราก็จ่ายกระแสไฟเข้าไปนะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็แปะสวิตช์แค่นี้เองนะครับเนี่ยพอเรากดเปิดสวิตช์ปุ๊บแขนกลนี้ก็จะทำงานครับมันก็จะทำการ เห็นไหมผลักบล็อกนะครับเข้ามาปิดลาวากับน้ำนะครับเพื่อหยุดการทำงานของทั้งสองอย่างนั่นเองนะครับต้องปิดทั้งสองอย่างนะ หรือว่าจะปิดแค่ลาวาก็ได้นะครับหรือว่าจะปิดแค่ลาวาก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีก็ปิด2อย่างไปเลยนะครับ จะได้แบบไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าไม่ได้ปิดลาวาเดี๋ยวลาวาจะลงไปเละข้างล่างนะครับเดี๋ยวมันจะไปเลงเละข้างล่างเนาะ แต่ว่า ปิด2อันไปเลยอย่างเงี้ยดีกว่านะครับ มั่นใจกว่านะเวลาจะให้เขาทำงานนะครับเราก็มาเปิดคันโยกนะครับจึ๊บนะทุกคนนะนี่นะครับ เขาก็จะกลับมาทำงาน ต่อนะทุกคนนะก็จะมาผลักกันโชะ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 นะครับ โชะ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 นะครับ เด้งกลับไปกลับมาเหมือนตีปิงปองนะครับ สังเกตว่าตัวนี้จะยิงมาปุ๊บตัวนี้จะดีดกลับปุ๊บแล้วตัวนี้ก็จะดีดกลับมาหาตัวนี้อีกทีหนึ่ง นะแล้วเราก็จะได้แบบ บล็อก curse นี่พุ่งออกมาพุ่งออกมาเยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเรามีบล็อก curse เต็มไปเนี่ยสามบล็อกแล้วอ่ะแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้มันคาอยู่ในท่อที่พี่บอกเลยมันคาอยู่ในตัวกลวยดูดนะครับ กลวยดูดมันจะชอบ ท่านี้เต็มแล้วมันไม่รู้จะไปยังไงครับมันก็จะดูดไว้ในตัวมันเต็มไปหมดเลยนะโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ